Selamat datang
พิวาซัวสเด
Kumusta
มิงกะลาบา
你好
Xin chào แม่คะขนมเทียนแก้วสินค้าของตำบลบ้านแพงของเรากินจนเบื่อแล้วอะค่ะไม่อยากกินขนมแบบใหม่ๆบ้างอะค่ะ ถ้างั้นเรามาลองทำขนมแบบประหยัดประหยัดต้นทุนต่ำๆได้กำไรเยอะๆดีไหม
ก็โอเคนะ ถ้างั้นเราต้องมาช่วยกันเอาแบบนี้นะ เรามาประยุกต์การทำงานของเราเข้ากับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะฟิล์มดูแลเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะน้องฟิล์มดูแลเรื่องการทำขนมเทียนนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะดูแลเรื่องการคิดคำนวณตามหลักการของคณิตศาสตร์เอง
แล้วเราจะทำได้เหรอ
ในยา BPK คิดคณิตมีคำตอบ สุดยอดเด็กไทย คิดไกล คิดเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม
ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง
จังหวัดนครพนมค่ะ
ดิฉันเชียร์พรศรีเพชรฟิล์มค่ะ ดิฉันมุทิตาพิมพาทองดรีมค่ะ
ผมธาราชัย ห้วยดอกหอมแม็กครับ พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ที่บูรณาการความรู้ทางคณิตศาสตร์มาใช้ เรื่องพลิกมิติสู่มาตรฐานมหัศจรรย์ขนมเทียนไทยครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับอำเภอบ้านแพงของเรานะครับ มีผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปนั่นคือขนมเทียนแก้วนะครับ ขนมเทียนแก้วนอกจากจะมีรสชาติอร่อยถูกปากแล้ว ยังแฝงด้วยความหมายที่เป็นสิริมงคลด้วยครับ เพราะว่าขนมเทียนแก้วมีรูปทรงคล้ายกับเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของพระพุทธศาสนาครับ ชาวบ้านนะครับมักจะทำขนมเทียนแก้วขึ้นในช่วงเทศกาลงานบุญต่างๆ แล้วนำไปให้ลูกหลานหรือญาติรับประทานนะครับ พวกเรานะครับต้องการนำขนมพื้นบ้านมาปรับปรุงให้มีรสชาติอร่อยถูกปากมากที่สุดนะครับ ซึ่งเราได้ใช้รูปทรงของขนมเทียนแก้วเป็นรูปทรงต้นแบบในการผลิตครับ และขนมที่เรานำมาพัฒนาในครั้งนี้ก็คือขนมเทียนครับ พวกเราได้ศึกษาค้นคว้าวิธีการทำขนมเทียน และทดลองทำสูตรขนมเทียน ว่าสูตรที่ได้จะมีความอร่อยกลมกล่อมและได้รับความพึงพอใจมากเท่าไหร่นะครับ จากการศึกษาข้อมูลของพวกเรานะครับ พบว่าปัจจัยที่ทำให้ขนมเทียนอร่อยหรือไม่นั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่คงที่ เพราะฉะนั้นในการทำขนมแต่ละครั้ง เราต้องกำหนดส่วนผสมที่คงที่ และจะได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และมีความอร่อยกลมกล่อมทุกครั้งที่ทำครับ และเราก็ได้นำมาศึกษาต่ออีกว่า เราจะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัดอย่างไร ให้เกิดประโยชน์ที่สุดครับ และในการทำขนมเทียนจำหน่ายแต่ละครั้ง เราก็จะใช้หลักการคำนวณตามหลักการของคณิตศาสตร์ เพื่อหาเส้นทางว่าเราควรทำขนมเทียนจำนวนเท่าไหร่ จึงจะนำไปขายแล้วได้กำไรมากที่สุดครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ 1. เพื่อหาสูตรการทำขนมเทียนที่มีรสชาติอร่อย และมีมาตรฐานโดยที่เรากำหนดขึ้นมาใหม่เอง 2. เพื่อขออภัยครับ เพื่อ เพื่อสอบถามความพึงพอใจ ต่อผู้ที่มีกับขนมเทียนของเรานะครับ และก็บูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ 3. เพื่อสร้างระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับ ไปช่วยในการตัดสินใจในการสร้างทางเลือกในการผลิตขนมเทียนจำหน่ายนะครับ ระยะเวลาการดำเนินการ เริ่มดำเนินการศึกษาโครงงานตั้งแต่วันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 ถึงวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการทำโครงงานครั้งนี้ เราใช้เอกสารที่เกี่ยวข้องอยู่ 11 อย่าง มีดังนี้ครับ สินค้าโอท็อปสถิติ ตัวแบบทางคณิตศาสตร์ ระบบสมการเชิงเส้น ตัวแปร วิธีการทำขนมเทียน วิธีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย อัตราส่วน หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และคุณค่าทางโภชนาการครับ ผลจากการศึกษางานวิจัยของคุณรัตติรัตน์และคุณอุษาปีพุทธศักราช 2546 นะครับ พบว่าในปริมาณขนมเทียน 100 กรัม จะให้พลังงาน 8 กิโลแคลอรี่ จากการศึกษาข้อมูลของพวกเรานะครับ พบว่าในปริมาณขนมเทียนไทยของเรานะครับ 1 ชิ้นมีน้ำหนัก 8 กรัม เพราะฉะนั้นจะให้พลังงาน 0.08 กิโลแคลอรี่ครับ ต่อไปขอเชิญคุณพิชยาพรครับ
ขอบคุณค่ะคุณธาราชัยสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ กลุ่มตัวอย่างเราใช้ครูนักเรียนและชาวบ้านในเทศบาลตำบลบ้านแพงจำนวน 200 คน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ คือแบบสอบถามที่วัดความพึงพอใจ เกี่ยวกับรสชาติและรูปลักษณ์ค่ะ ในการจัดทำโครงงานของเราแบ่งออกเป็นมิติ 4 ระยะดังนี้ค่ะ มิติที่ 1 คือเราศึกษาเกี่ยวกับขนมเทียนและขนมเทียนแก้ว ซึ่งเราได้สูตรมา 2 สูตร คือ สูตรมะพร้าวงาและ ได้3สูตรขออภัยค่ะ ได้มาทั้งหมด 3 สูตรคือ 1. สูตรมะพร้าวงา 2. สูตรมันเทศ และ 3 สูตรหมูทรงเครื่องค่ะ มิติมาตรฐานระยะที่ 2 คือ เราเลือกสูตรที่ดีที่สุดมาทั้งหมด 2 สูตร คือ สูตรที่ 1 สูตรมะพร้าวงา และสูตรที่ 2 สูตรหมูทรงเครื่องค่ะ มิติมาตรฐานระยะที่ 3 คือ เราได้สร้างตัวแบบทางคณิตศาสตร์ เพื่อช่วยในการขายให้ได้กำไรมากที่สุด โดยใช้ระบบสมการเชิงเส้นมาช่วย ซึ่งแนวทางที่เราได้คือ สูตรที่ 1 จะผลิตไม่เกิน 15 ฉลอม สูตรที่ 2 จะผลิตไม่เกิน 16 ฉลอม ซึ่งกำไรในการผลิตแต่ละครั้งจะได้ทั้งหมด 525 บาทต่อครั้งค่ะ เราได้ขอข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ด้านดังนี้ค่ะ 1. นางสาวชอุ่มคำหา ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระภาษาไทย โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม 2. นางณัฐวรรณ จายสิทธิ์ ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม 3. นางสาวสุจิต สุเทียม วุฒิการศึกษา การศึกษาสอนคณิตศาสตร์ อาจารย์ภาคคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร 4. นางสายชนอุ่นสิริ เจ้าของร้านขนมเทียนแก้ว สินค้าโอท็อปของตำบลบ้านแพงของเรา 5. นางรังอภัยโส ผู้ให้คำแนะนำในด้านการพับใบตอง และการทำขนมพื้นบ้านค่ะ ต่อไปเชิญคุณมุทิตาค่ะ ขอบคุณค่ะคุณวิชยาพร สำหรับผลการดำเนินงานนะคะ พวกเราได้แบ่งการดำเนินงานออกเป็นมิติ 4 ระยะสำหรับมิติมาตรฐานระยะที่ 1 พวกเราจะศึกษาวิธีการทำขนมเทียน แก้วและขนมเทียนพื้นบ้าน โดยได้ขนมเทียนมา 3 สูตรก็คือสูตรที่ 1 ไส้มะพร้าวงาและสูตรที่ 2 ไส้มันเทศ สูตรที่ 3 ไส้หมูค่ะ จากนั้น พวกเราจึงลงมือทำขนมและนำไปลงแบบสอบถาม จากกลุ่มตัวอย่างครูและนักเรียนในโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคมจำนวน 50 คนค่ะ โดยนำผลมาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 71 ซึ่งอยู่ในระดับดีค่ะ จากข้อเสนอแนะของผู้ตอบแบบสอบถามพบว่าสูตรที่ 1 น้ำตาลไม่ละลายค่ะ รสชาติขาดหวานไป งาดูดรสชาติของมะพร้าว และสูตรที่ 2 เนื้อมันกับแป้งไม่เป็นเนื้อเดียวกัน และสูตรที่ 3 เราพบว่าหมูชิ้นใหญ่เกินไปมีกลิ่นคาว และ ถั่วบดไม่ละเอียดค่ะ สำหรับมิติมาตรฐานระยะที่ 2 นะคะ เนื่องจากเราได้ไปสำรวจในมิติที่ 1 แล้วเราจึงได้สูตรขนมเทียนที่ดีที่สุดมา 2 สูตร คือสูตรมะพร้าวงาและสูตรหมูทรงเครื่องค่ะ โดยมีส่วนผสมคือสำหรับสูตรมะพร้าวงาเราจะใช้แป้ง 600 กรัม และมีฟักทองมะพร้าวทึนทึกงา น้ำตาลมะพร้าว ซึ่งรวมเป็น 2,900 กรัมค่ะ และสูตรที่ 2 มีส่วนประกอบคือ แป้งข้าวเหนียว 400 กรัม ฟักทอง หมูบด หัวไชโป๊รากผักชี กระเทียม น้ำตาล เกลือ รสดี น้ำมันหอย ซึ่งรวมเป็น 2,060 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็ทำขนมเทียนทั้งสองสูตร และนำไปสำรวจ กับกลุ่มตัวอย่าง จำนวน 150 คน ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มครูและนักเรียนในโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคมจำนวน 100 คน โดยนำมาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 93.27 ซึ่งอยู่ในระดับมากค่ะ และกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มชาวบ้านในอำเภอบ้านแพงจำนวน 50 คน ซึ่งนำมาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 89 ซึ่งระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมากค่ะสำหรับมิติที่ 3 เมื่อเราได้สูตรขนมเทียนที่ดีที่สุดทั้งสองสูตรแล้ว เราจึงนำมา หาแนวทางเพื่อที่จะได้ขายได้กำไรมากที่สุดโดยการ ใช้ระบบสมการเชิงเส้นค่ะ โดยมีข้อจำกัด 3 ด้านคือ ข้อจำกัดด้านต้นทุน สมการก็คือ 31x บวก 35y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,000 ซึ่งเราจะให้ x เป็นขนมสูตรที่ 1 ค่ะ และ y คือขนมสูตรที่ 2 31 ก็คือต้นทุนในการผลิตสูตรที่ 1 ต่อ 1 ฉลอม 35 ก็คือต้นทุนในการผลิตขนมสูตรที่ 2 ต่อ 1 ฉลอม ซึ่งรวมกันแล้วไม่เกินต้นทุน 1,000 บาทค่ะ แล้วสำหรับด้านเวลาสมการก็คือ 25x บวก 15y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 600 ก็คือ เราจะใช้เวลาในการผลิตขนมเทียนสูตรที่ 1 25 นาทีต่อ 1 ฉลอม และผลิตสูตรที่ 2 15 นาทีต่อ 1 ฉลอม โดยรวมแล้วไม่เกิน 600 นาที หรือใช้เวลาในการทำ 10 ชั่วโมงต่อ 1 วันนั่นเองค่ะ และสำหรับด้านบรรจุภัณฑ์สมการก็คือ 35x บวก 30y น้อยมากกว่าหรือเท่ากับ 200 35 ก็คือ เราจะบรรจุขนมเทียน 35 ชิ้นต่อ 1 ฉลอม ซึ่งเป็นของสูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 เราจะบรรจุขนมเทียน 30 ชิ้นต่อ 1 ฉลอม โดยรวมแล้วจะมากกว่าหรือเท่ากับ 200 ชิ้นค่ะ เมื่อเราได้ข้อจำกัด 3 ข้อ 3 ด้านแล้ว เราจึงได้ทางเลือกอยู่ 3 ทางเลือก คือเราจะผลิตสูตร A เราจะผลิตไม่ผลิตสูตรที่ 1 แต่เราจะผลิตสูตรที่ 2 29 ฉลอมค่ะ ซึ่งเราจะได้กำไรอยู่ 435 บาทสำหรับจุด B เราจะผลิตสูตรที่ 1 15 ฉลอม และผลิตสูตรที่ 2 16 ฉลอม ซึ่งเราจะได้กำไรอยู่ 400 ขออภัยค่ะ ซึ่งเราจะได้กำไรอยู่ 525 บาทค่ะ และส่วนจุด C เราจะผลิตสูตรที่ 1 24 ฉลอม และไม่ผลิตสูตรที่ 2 ซึ่งเราจะได้กำไรอยู่ 456 บาทค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าจุด B คือจุดที่ ได้กำไรมากที่สุด ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการผลิต ซึ่งเราจะผลิตขนมเทียนสูตรที่ 1 15 ฉลอม และผลิตขนมเทียนสูตรที่ 2 16 ฉลอม ซึ่งจะได้กำไรมากที่สุดคือ 525 บาทค่ะสำหรับมิติมาตรฐานระยะที่ 4 เมื่อเราได้แนวทางที่ดีที่สุดแล้ว เราจึงนำมาผลิตขนมเทียนขายจริง โดยการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งคณะผู้จัดทำได้มีต้นทุนในการผลิตขนมเทียน 2,000 บาท เมื่อเราได้ผลิตขนมเทียนจำหน่ายทั้งหมด 17 ครั้ง ได้เงินทั้งหมด 6,319 บาทค่ะ ซึ่งหักจากต้นทุนแล้ว เราจะได้กำไรในการผลิตขนมเทียนทั้ง 17 ครั้งนี้ 4,319 บาทค่ะ ต่อไปขอเชิญคุณวิชยาพรค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพิตาสำหรับสรุปผลนะคะ จากการทำขนมพบว่า สูตรที่ได้มาตรฐานที่สุดคือมี2สูตร คือสูตรมะพร้าวงาและสูตรเตี๋ยวทรงเครื่องนะคะ ซึ่งคุณครูนักเรียนและชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลบ้านแพงมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากค่ะ ในการทำขนมครั้งนี้เราได้ทำในข้อจำกัดของด้านต้นทุน เวลาและด้านการบรรจุภัณฑ์คือ สูตรที่ 1 เราจะผลิตไม่เกิน 15 ฉลอม สูตรที่ 2 เราจะผลิตไม่เกิน 16 ฉลอม รวมแล้วเราจะผลิตทั้งหมดไม่เกิน 31 ฉลอมค่ะ ซึ่งในการผลิตแต่ละครั้งเราจะได้กำไรทั้งหมด 525 บาทต่อครั้งนะคะ หลังจากที่เรานำไปจำหน่ายในโรงเรียนบ้านแพงพิทยาคมและร้านค้าในชุมชน ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 พบว่าได้เงินทั้งหมด 6,319 บาท หักจากค่าต้นทุน 2,000 บาท จึงเหลือ 4,319 บาท ซึ่ง 4,319 บาทนี้คือเงินที่ขายได้ทั้งหมดค่ะ ต่อไปเชิญคุณมิตาค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวิชยาพรสำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ทางคณะผู้จัดทำได้ศึกษาข้อมูล ทางโภชนาการเพิ่มเติมโดยการบริโภคขนมเทียนของพวกเราต่อ 1 วัน ในร่างกายของคนนะคะ โดยหาดัชนีมวลร่างกายหรือค่า BMI โดยการนำน้ำหนักหารส่วนสูงยกกำลังสองซึ่งจะได้ค่าเฉลี่ยเป็นระดับร่างกายของแต่ละคนค่ะสำหรับค่า BMI ที่เป็นค่าเฉลี่ยต่ำกว่า 20 จะเป็นระดับร่างกายของคนผอม และค่าที่ 20 ถึง 24.9 กิโลกรัมต่อตารางเมตร จะเป็นค่าระดับร่างกายของคนปกติ และค่าเฉลี่ยที่ 25 กิโลกรัมต่อตารางเมตรขึ้นไป จะเป็นค่าเฉลี่ยของคนอยู่ในร่างกายอยู่ในระดับอ้วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับการนำเสนอโครงงานของเรานะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ ไม่ทราบว่ามีท่านคณะกรรมการท่านใดมีข้อซักถามหรือข้อเสนอแนะอะไรไหมครับ
กินกี่ชิ้นเนี่ยจะได้แคลอรี่เท่าไหร่
ตัวนี้ แค่ตัวนี้ ก็ ตัวนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมมาจากหนังสือที่ทำเพราะเราคิดว่าเราทำเกี่ยวกับอาหารแล้วก็เลย
แล้วหนูเอาข้อมูลโภชนาการมาจากไหนว่าตัวนี้เฉลี่ยเท่านี้เท่านี้
ตัวนี้มันเอามาจากหนังสือ
จากหนังสือ
ครับ
ช่วยกันทำเหรอลูก
ครับ
โอเค
เดี๋ยวจะให้ชิมขนมนะครับ อันนี้เป็นของที่ระลึก